ปลานะทุกคนเลย กำคัดเลยตัวใหญ่กระถางก็ได้ตัวหนึงบวาดเป็นเอานะ
นั่นยังทำอยู่ไม่เงี้ยว
ปลาจาดปลานะก็ลายนะ
กินได้สบาย
แล้วแรงเลยเอามานี่นะ
เอาต้มน้ำก่อน
แกงหรือต้มปลาคอใหญ่
มองดูเนื้อน้ำคือใจมันเม็ดเป็น
กับปลานี่ ถือว่ามานอยู่เอามากะมาแล้วก็ไปหาเสื้อมองแล้วการมาพร้อมทุกคนเลย
เฮ็ดนี่เชื่อเลยนี่เฮ็ด นี่โอ
โอ้
้
คักขนาดเลย
ต้มสมุนึง <laughs> แกงสมุนึงเลย นกจะว่าอันมอมมันทองหาไปได้เลย
อ่ะทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับสมวันนี้เราจะได้เดินทางขึ้นป่าอีกทุกคนเลย ทีมงานเราวันนี้นะเจ็ดคนพอบ้านดองเนี่ยพอบ้านดองนะขี่รถจักรไปเฮากะ ขี่รถไถไปเขาเจสอนเป็นแน่สะเพ่น แล้วก็สาวสีท่าบวาดปปันหกคน เนี่ยทีมงานเราก็ไปท่านฮอดเจอกินข้าวละ กินข้าวก็พี่เลย
กินน้ำมัน เนี่ยโอน
ฮะ
เก็บหมู
เก็บหมู
กินกับตำหุ่งไปแล้วเนาะ
แต่หมูเว้ยมันอยู่ท้องมีเม็ดละ
น้ำกระปุ้นเอาไปกระปุ้นไป
พอซื้อดิโดเฮากินแน่
อืม ทีมงานกัน กินไปเลยเพ่น
กินดีโด
แล้วกินแล้วเก่ง
อืมมี มีเคิงมีมองเนี่ยไปมานี่นะเบ็ดเบ็ดเนาะมีมีเนาะ มีบ่เบ็ด
เบ็ดเบ็ดมีแต่มะมีชายถ้ามีชายเชอะไปเฮ็ดเบ็ดป้อมนะป้อมมันมี
มีเฮ็ด เอาเครื่องบดินได้บ่
เอาเบ็ดฟีดนะไป
เอาเครื่องจอเอา
โอ้ข้าวสารนะข้าวสารเฮ้ข้าวสารเฮ้
เออฮะ
เออวาดนะครับรถมานี่ นี่มาดำแน่ไปนำตัวดึงมานี่
แต่ตั้งหัวก่อน เออ
หาหอดบ้านสักแต้มทุกคนเลย สลาวัดได้ได้สลาไอเว้นวัด ย่ามีบุญมีทานนะ พระมาอยู่นี่ มีน้ำอยู่เลยทุกคนเลย ตอนนี้เป็นน้ำบ่อนะ ครับ
นี่ครับ
น้ำมีทันแห้งอยู่
นี่นะ
อ๋อมันห่มไม้ใหญ่นะตอนนี้นะ
ลองดูเนาะ
น้ำแห้ง
มามาใกล้ครับ
โอ้ยมานี่ก็น็อตไม้คือว่า น็อตเบิ่งเลย ไม่บ่
ไม่หรอกดังตึกตึกเรา
อืมมา น็อตไม้หันน็อตก่อน เออ
น็อตจะเลย เจ็ด เก้า
สิบเก้าบ่ตัวนี้ เชื่อหน่อยสิบเก้าบ่นี่
แล้วที่ ก็เป็นฮัน
สิบเก้าบ่นี่
จริงๆ
จอดแหวนใช่ป่ะนี่ กระจกเล็กจอกเล็กชากเชื่อในกุ้มเฮงจัง จังรถนะ
ตัวยาวกว่านี้ก็เป็นยาก
เอา หันแล้วละไปต่อบัดนี้ บ่เราจะนอนนั้นเลยแหละถูกควายเจอ
โอ้ยผู้มืดได้
เอากายไปหัน
มองไม่เห็นทางต่ออันเด้
เออตอนนั้นแล้วก็ที่จอนเว้าก็
แต่ว่าเฮานะสิขึ้นมาให้อีกหน่อยนึงมงมงมงน้ำตกลงมาจกๆกันนะ ไปไปผ่านพุ่นก้อนแล้วจะว่ากัน
เออเออ
เราไปพักอยู่หันเดี๋ยวเฮาไปท้ายอยู่เด้อ
เออ
จะไป
ท้าแถวเฮ้ยเตยนี่เด้อ
เจ้าแลนไปก่อนจะท่านเขานะโลด
เออทางเขา
ก้อนก้อนโลด
เฮ้ยจะท่าเสียวเตยเนาะ
เออ
โอเคโอเค
จอบก็รถก็ได้
เออ วัดต้องไปก่อน หอมกายสบายได้ได้ดีนี่นะ อืมบัดนี้เราขับขับเป็นบวาด บวาดเป็นเมยบ่
เฮ้ยอะไร
ขับรถกะโอ้
ญี่ปุ่น
เป็นเรื่องกี่พุ่น
โอ้
เบียนหุงเอ็นหุงบ่เชอเว่นนี่นะ
มึงดูแขกระดอกมาแล้วนี่
งงเลยการญี่ปุ่นเฮาตานี่
เออ ไปเราจะได้ไปต่อวันนี้ขับเป็นบวาดก็ทุกคนเลย อืม ย่าไปย่ามนี่บ่ขี้ฝุ่นทุกคนเลยย่ามพ่นบ่ขี้ตม อ่ะไปย่ามขี้ฝุ่นนี่ล่ะไกลแด้มันดีค่า โอ้มันกระบุกเขาเก็บกองไว้แล้วแล้วทุกคนเลย เก็บมาหมดเลย เก็บมากระบุกไปเสือกลับนำพอ ตัวโดนนี้แล้วกูกระบุกย่างอยู่นะเก่งขนาดเลยหนูกินนะ หากฮอดนอกตู้ หากฮอดด่านพระจันทร์ทุกคนเลยคือว่าบกค้ำเนาะมันนี่นะเขาออกมากะบ่ายโมง บ่ายโมงกว่าๆนี่แหละมันนี่นะ เพราะว่าทางมันสบายเลยเดี๋ยวนี้ จุดประสงค์เขาจะไปนอนอยู่ด่านซาดนะ โอ้พระบาทดองเพิ่งมาทาอยู่ที่เลย เป็นแล้ว
นอนคืนนึงละ
นอนคืนนึงละ ลาดอ
อัน ไปพักอยู่มึงเขาเนาะ
เขาจะชาเด้พบบ่
มีพบมีพบเลย
มีพบเลย
ฮะ เฮ้อผมเออ
คุณมานี่มานี่
มื้อนี้ไปเลยครับผมมองเก้าพุ่นละ
อืมขอคืนมานี้ครับไปนอนอยู่พุ่นละ บายต่อบัดนี้ มักจะสอน ฟ้าเป็นเลิกการลงนั่น เอาไปอยู่พูดแหละทุกคนเลย แค่มัน เนื้อดัดซาดมันนี่นะตูบควาย อืมเขาสิไป หาอยู่หากินแถวนั้นแหละ แถวนี้อยู่ก็ถือว่า มันกับป่ามันบีหลายเขามาหาก่อนนี่นะ อืม บัดนี้สิย้ายไปอยู่พุ่นเลย อืมไปก็ปะตอนนี้ก็เคยจะค้ำมาได้ทุกคนเลย พอดีไปฮอดนี่พอดีเลยไปหาซื้อมองซื้อไปเลยไว้บายามอื่นเสา ทีมงานกันย้างมาอยู่ภูเขาจะสอนประปันสะเพ็น
เอาไปจ้าที่รถรถ
อืม ฮอดด่านแล้วได้วันนี้ได้ ที่น้อยก็ฮอดด่านซาดแล้วทุกคนเลย
เลยสายได้พรถ
จะแล้วไปทางเลย
มาหาลูกกับ
โอ้ยมาฮอดบอลก็พอดีตะเวนแดงเลยทุกคนเลย พอดีไปฮอดแล้วก็พักผ่อนจะน้อยกับพอดีไปหาซื้อหมอง โอ้ตะเวนกะพอดีเลย โอเค
ลงคุณบ่
ฮอดบอลไปที่เรียบร้อย
ลงคุณได้
ลงพุย อ๋อ ไปทางเลยเลย
ลงนี่นะ ลงนี่นะทางลง
ลงหันได้บ่
กระดิ่งน้ำ
อืมวังทึ่งนี่ตึกลึก
เป็นโชคลอกหาลึกเนาะ
มองก็มีคุ้งได้ชำนี้ได้
หมอเอาให้ตื่น
ปลาลายนะโหยนี่นะขึ้นทึ่งผู้เลาะขึ้นทึ่งผู้
ได้บอกเพลงข้อนี่เพลงเอิร์กนี่จะทำ
น่านี่นะ
ไปสิมานอนอยู่นี่แหละ
มองก็ประมาณเพลงนี้ละ
มองจะเลิกว่า
ดังนี่มันสั้น
พักอยู่นี่เลยวะเฮานะ
ยกพักในแถวนี้นะ
เออ
เอาไปต่อบ่ได้นะมันค้ำมาได้อย่าไปต่อใช้
เออ
แต่ว่ามื้ออื่นนี่
ปลาคักเลยหุบไปนะ
ใส่ให้เที่ยวพักที่นี่คือมื้อเช้านี่
แรกก็จะไปเอามือป้ามาพระ
วันที่เลิกกันแล้ว ใช่
ฮอดแล้วไปหาซื้อหมองกูทุกคนเลยพอได้ยามไปเสา บ่ปาน ไปซื้อบ่
ไป
อันน้ำไม่อาบมาก่อนนี่น้ำไม่อาบจากมือ
อาบมือหนึ่ง
เท้ามือ
มีอาบมือหนึ่งคือเด็กกับหัวหน้าปลาซิว
เม เมจะเอาลงโฮยแต่ห้าก้อนนี่
<laughs>
มีอาบน้ำ
อืม
หัวหน้าปลาซิวอีผ้าอาบอยู่ก่อนนี่นะมีอาบ
อาโกย
<laughs> ช้ำเดียว
หมู่เพิ่นอาบกูมือแต่โตมีอาบ
อะไรโอ้โหวันนี้
ไปไปหาซื้อหมองมาดิ เอาไปหาซื้อหมองก่อนทุกคนเลย
ไปอยู่โดดตรงฮัน
ซื้อหมองอย่าไปถ่ายเบิ่งดอกมันเพราะว่ามันมืดแล้วก็ถือลงน้ำเนี่ยมันยาก
สี่เขตห้องเซลนะ
อืมมายัง
การเค้กอึกในปี
มองกะ
เออแน่นอนแล้วมันนี้
โอ้ยุงจะไปเลยรถ มามันนี่ถือว่ามืดแหละ ป้าต้นหนาววันนี้นะ
จัดลงก็ บ่
ต้มไปเลยนะ
ต้นไม้
ต้มน้ำไหม้หน่อย
ปลาตุกได้พอกี่หลายหนึ่ง
มันรีบ่
อืม
ไหลบ่มอ
ไหลประการเอา
อันนี้ ปลาดุกบ่
ปขอสุเขตนี่
แม่นที่โต๊ะสิ
เยอะปลานะ มันก็
เดี๋ยว
ปลานะทุกคนเลย
น้ำเอาขึ้นทานบ่อยอ่ะ
กำคัดเลยตัวใหญ่กระถางก็ได้ตัวหนึ่งบวาดเป็นเอานะ
นั่นยังทำอยู่ไม่เงี้ยว
ปลาจาดปลานะกันลายนะ
กินได้สบาย
แล้วแรงแล้วเอามานี่นะ
อ๋อต้มน้ำก่อน
แกงหรือต้มปลาคอใหญ่
มองดูเนื้อน้ำไกลๆมาเม็ดก็จะ
กับปลานี่ ถือว่ามานอยู่เอามากะมาแล้วก็ไปหาเสื้อมองแล้วการมาพร้อมทุกคนเลย
เดี๋ยวมีข้าวปุ้นอยู่วันนี้นะ
เห็น
ยิ่งบวาดเป็นยิ่งสี่ห้าเธอผู้
น้ำมันนะจ๊ะ
เห็นแล้วแหละ
อย่างใดๆยิ่งมีเห่าตัวใหญ่โพด
ข้าวปุ้นมันไม่น้ำบ่
มันได้มาเคยอยู่มั้ย
โอ้ยแม่น้ำโทรศัพท์อะไรนี่
มาฮอดทีมงานนะต้มหน่อไม้ยังไม่ได้เพื่อกิน
ไม้นะเพ่
โอ้
เฮามาไปได้ปลาสิ
มา
โย กินข้าว
ซุปเห็ดซุปหน่อไม้เนี่ยเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้
แม่น
ซุปหน่อไม้แล้วก็ต้มต้มปลาเลยแกงปลา
มาผัก คอยคอยคอยกินก่อนกับในผักไปทิวเลย
มักในเลิกมักในเลิกจัดเธอแนวนั้น
ปันทุนก่อนทุกคนเลย
ติดตามข้าวปุ้นต้องเสือเพ่นคืออยู่เฮิรน
เพราะว่าตะเวนนี้ไปได้กินข้าว
เฮ็ดมากันมาแต่ว่ามันอยู่พุ่นมันก็มีหลายทีมเด้
ขีดตะโอดนะทุกคนเลย อ่าตัวเฮามานอน เฮามานอนโง่นี่นะมานอนคือน้ำคักขนาดเลยน้ำโตนจอกจอกปลากันหลายทุกคนเลยช่วงนี้นี่คนท่านขึ้นมาหลายช่วงนี้นะแถวนี้นะ ทอเฮาฮอดก้อนหมู่ เขาอิตาดอนมาที่นี่กับไปนอนอยู่พูนห้วยอับโกด
มีรสชาตินะ
เข้ามาหาโต๊ะเถอะหมูไปมาแล้ว
มันเข้าเลย
ไปชุกเมื่อ
มา
ชุกตัวย้ายไปแล้ว
เห็นว่า อย่าเฮ็ดรอบมากินก็คักว่ะเรื่องเถอะ บางเมื่อละคนกะ
ไม่อันนั้นบ่มีฮัดบ่นะ
เฮ็ดเพิ่นนี่ปันทุน บ่
การชวนจะกินข้าวแห้ง
เออผักขยะขยะเฮาป้าคือตีนไก่ตะพามก็เนาะ
จะกินข้าวแห้งเลย ข้าวมันได้จุกกินข้าวแห้ง
ตามไปได้เลย
ปันทุนทุกคนเลยมากะไม่ได้กินข้าวเลยมาแล้วก็มาฮอดพี่ละคำจะน้อยเขาก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนึ่งข้าวสุกก่อน มื้อนี้แกงปลาเสียผักซี่ แล้วก็ซุปหน่อไม้แน่ เด้ข้าวเฮาก็สุกแล้วเด้บัดนี้ข้าวสุกก็เฮ็ดกินต่อเลยทุกคนเลย
เบิ่งดูผู้หนังนั่นน่ะ คุณ
เท่าเป็นบ่เข้านะ
เป็นอยู่
เอออย่าว่าเท่าเขาอีเป็ด
เป็นละเพิ่นเป็น
เอาตึดอันนี้นอนน้ำเด้อวันนี้เด้อ วันนี้มีคนนอนได้ได้
แปรงฟันพัดแฮวคันจะนอนนำนั้นแปรงฟันอาบน้ำสระผม
อาบน้ำพร้อม
นอนด้วยกันได้
ไปพร้อม
มันว่าการอาบ
อ๋อเฮ็ดครับ
ขางตัวนี้ต่อบัดนี้นี่ หน่อไม้เด้อบัดนี้
เอาเพิ่นเลยบ่เคยมีน้ำ
ชื่อ เออน้ำมันดิ
ไม่มีน้ำยานาง
อ๋อ
เอาน้ำนี่ชื่อน้ำเปรี้ยบ่
กินข้าวกัน
ข้าวติบน้อยคนเนาะ
เอา
นี่ทุกคน
อืม
ก็สอนเพิ่นก็เป็นชาวบ้านเพิ่นก็
อ่ะ
หยาดดี
เพิ่นปลูกป่า
บออันอันเพื่อใดนี่นะ
คันนี้
ปลูกป่าเฮาจะแจง
เฮ็ดได้จังได
จับเอา
โอ้จับแล้วเนาะโอ้ เอาไปโรงเรียนเขาเมียวครับ
อันนี้เพิ่นมาโคปลาบัดนี้
มึงคอยแกเซอร์เซอร์ก่อน
เออพักแหน่แล้วนะ
โยอันเซอร์อันทึ
แม่โคก็สามแม่โคซับปลากระป๋องแล้วงูนี่กะ
มีคนอีสานไม่กูบ่
เออก่อนนี่ก็สามแม่โค
โหกับไส้ค่อยๆเด้อ
มักอะไรโหมันนะเนาะ
ของมาก
อุปกรณ์ได้
มันป่านะมันกินอย่างนั้นเลย มันกินขี้เคี้ยน้ำเลย กินขี้เท่า
พักเจอพลังหินเลยเด้อ
<laughs> อดประหารบนมือเลยเลยบัดนี้
อืม
แฉบร้าย
ไม่มีเฮงมาซะ
อ๋อรายการโหดกระแส
จีกระถางขี่กับน้ำอ้อยหน้า
มี
ได้น้ำอ้อยหน้ามา
มีเฮ็ดโหดไปฟ้องกัน เอามือเจะคองใช่ไหมเวียนนี่
โคกมันเนาะ
เออ แหน่
<laughs> เหมาะมือเจ้าของมันถือมือเหมาะมือมือมันถือมือเจ้าของแล้ว
อื
โอ้พอใหญ่เนาะ
ม
นี่นะ
ใหญ่อันนี้เนาะ แต่วันสองปี
ปลาเนี่ยวะเฮ็ดจักทอน
อืม
เพิ่นในมักบ่เขาใหญ่นะ
เอ้ยวันนั้นละเออวันนั้นละแมน
สะเพนมากบ่
เอ้ยวันนั้นละ
คอยนี่
เออสะเพนก็มักบ่เขาใหญ่ซ้ำกับปอมก้าเนาะ
เอาไหม เออ
เอาไหมเอาไหมนี่ไม่ได้เลย กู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  อ๋อ โอ้ผักได้ไหน มีน้ำอ้อยนาผมนี่
เบิ่งขาโตมันชิมมึงเนาะ
อ๋อในพานเอาขามัน
มาให้เล่น
ผ่าน
พอได้กินออกมาเนาะ
อืม
อ๋อมันมันนอนอยู่บ่
อืมย่อจับเอา
ยุบเลยอืม เอาได้สิอันนี้มอยนานะ
อืม
อ๋ออันเย็นเฮ้อสะ ประหยัดเอา เอามีเย็นลายเด้ประหยัดไว้ที่เจ้า
เฮ้มีลายบ่นี่นะ
ฮะ
มีลายบ่นี่ นี่แหละผู้เย็นไม่ได้กินแล้วมันเดี๋ยวนี้
เออ เอาอุตส่าห์ประหยัดเฮ้อจิโตนะ
นะ
เอาแล้วนะ
โอ้มืออื่นเฮ็บจับแล้วเนาะเออ
จ้าไปไปไป
มาพานะ
ใส่แก้วได้แล้วบ่วอน
มา มีได้ผ่าน
<laughs> มีได้ไปนี่พานะ
ให้ขาคอหักเลย
โยมูมีเฮอเนาะ
จะพาเขา
มาไอพ่ออยู่
เขาเนาะ
อืม มาทีมงานหลายคนโม้น
โย
อืมหาอยู่หากิน
เออตอนที่เขาไปมันมันมีวิธีนึงนะ
นี่มีแต่ตองแล้วไง
อ๋อมันมีวิธีนึงนะ
ฮะแน่วันนั้นไง
วิโอตัวดินมัน
อ้าว
มันลักษณะการเราเริ่มขึ้น
เพิ่มเพิ่มเพิ่มมาปะเบลกินนี่นะ
คอยนี่
เป็นไปแล้ว
เขาเห็นเนอว่าเขา
มีนมีเฮา
ฟาดเลย ฟาดกันเลย
มีนมีเฮาช่อยปลาบ่เด้อปลาไปเอาไปนำ
หมอตัวบอกคือเขาพูด
เฮ้ยโย
เออ เพื่อภาพมันเราเลิ้งออกก็ได้
ใหญ่แล้วมักใหญ่ๆนั่น
อืม สาวสอนเพิ่นมักใหญ่แก้ว เสื้อทอดมากินนะจังน้อยเสื้อลายๆได้เฮินเพชร
กับดักกับเพอนี่เด้ มันจะเป็นว่าก็ได้กับดักเอาไปแล้วบอก
เสื้อได้แบบนั้นได้
นะ คืออ้อยมันมันไม่ได้เฮ็ดมันเพิ่มมาเลยนะมันพอได้เฮ็ด
พริกดิบคือมีเพิ่น
อืมแต่มีพี่ดิบพี่ดิบไม่แซ่บ
คนเยอะของเราคนนี้เนาะ
จ้ะ
พวกอาจารย์บ้านเวคือบ้านในมา
ดอกใบดอกใบเป็นระบอก
พูดลาปะลา
ปวดจะหมอหัก
ยาวดักมา
สะคว้ามา
อ่าแกงผักเสื้อผักซี่พี่น้องแกงผักเสื้อผักซี่
เก่ง
อ๋ออ๋อมันเองเก็บผ้าเก็บซี่เนาะ
เออ
แกงปลาคอโต้เสื้อผักซี่พี่น้องเอ้ยแล้วก็เฮามี
อ๋อ
ผักโบน้ำแล้วก็ผักหอมน้ำพี่น้องเอ้ย แกงเสื้อหลายอย่างอยู่เลย
มันได้
มาซ้อมผักก่อนเนาะ
เดี๋ยวลุ้นมือได้
แกงผักโบใช่ผักชีวะ
แกงโบจะผักซี่
เออก็ถืออยู่ได้เหรอ
เออผักโบแล้วก็ผักซี่แล้วก็ผักหอใจแน่
หอม
โอ้ ที่เจอเลยนี่เฮ็ด
อืมอืม
นี่โอ้
โอ้คักขนาดเลยบัดนี้
แล้วบัดนี้
ต้มสมุนึง <laughs> แกงสมุนึงเลย
ไปข้างใน
นกจะว่าอันมอมมันทองหาไปได้เลย
กองเรามาเนาะ
อืม
เราเป็นตลกโค้งนั่นไปเลย
เยอะเขาแล้วเปล่า
เยอะอะไรเขาเลย
ทีมงานกันนั่งทายกินข้าวจะเซล ข้าจะได้ปั้นทุนเลยหรือว่าแต่ละคนกัน
วันทุน วันทุนแต่เยอะอยู่เดี๋ยวนี้กัน
ทออันลูกพี่ไปเลยท่านกิน
ลงพี่เต็กแล้ว
โอ้ย โอ้ยรับ
ลูกพี่ไม่เคยกินข้าวแรกเลยว่า
กินมาทาง
รับมื้อเช้าพุ่น
เออ
ตื่นเช้ากินปลาต้มปลาอย่างนี้กินน้ำเนาะ
อืมจะน้อยชุกทุกคนเลย อ่ะโก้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 
ไป
เออยุ่งยุ่งแล้ว
ทำเสร็จแล้วเนาะ
ไปทักเลยไปทักเลย เอามองนั่นแหละแถวนั้นแหละเออ
นี่เนาะ
เออ
เบาอ้าวบาทนี่
เปิดเปิดวันกลางดู
หลังละ
ว้า
ว้าว ก็ ร้อนคักละ
เอา
จ้าตัวเปื่อยไหมล่ะ
อบปกละ
จะแซ่บไหมเนาะ
เต็มกระซัง
โอ้โหได้เลย
บ่ได้นะก็เบิ่งเดียวบ่ได้เด้
อยู่ได้เลย
เออก็ฉันละหาม
ตองไปใช่ไหม
เรียบร้อยทุกคนเลยแกกปลาเฮามาทุกคนกินข้าวแรงเดียวไปดิ ปู้คักละ เพิ่มเพิ่มหมายไส้มันนะ
เลย
อ่าฮะตัว หมายไส้มันดิกระโหมันเลยว่า
นี่พี่น้องแกงปลาไปชุกแล้ว
กี่ กี่โชบกี่โชบมันเลยว่า
เสียงหู
เป็นอะไรเลยหมายกี่ชบมันดิ
มาเร็วเพื่อนพี่น้องกินข้าวแรง
อ๋อ
มามามาทุกคนกินข้าวแรงเดียวไปดิ โอ้พูดอะ
อันนี้
หลายคนโมนทีมงานกัน
อืม ฮอน
เอาจองเท่านั้นแหละ
อืม ปรุงใหม่ใหม่ฮ้อนเนาะ
คือเวลาก้านจะบ่งเนาะ
นี่ทุกคนเลย
ไอ้ก้านอยู่ตู้เพิ่นพู้นเหนียวเอามาใส่
อืม
มาถึงอยู่เติน
พักเลย
เอาว่าเอามุ้งไม้ไปกลางเอาไปกลาง
ว่าจะเอามงไปกลางให้มันอยู่
กลางไปเลย
กลางมงกระโบ
โอ้ขนาดไม่ได้ซิมยังแซ่บเนาะ
อ๋อปิดครับ จนนึงยาละ ปิดเลยละ
ปิดระบบวัน
เออ เป็นเรื่องแซ่บป่ะ
แซ่บเนาะ
เพื่อแกงนี่
น้ำผึ้ง
เพ่นแกง
อืม
กระโพดนะ
อืม โหได้แล้วบ่
อืม
แล้วก็
เมื่อเขามาคอยแล้วฟากินโง่เลย
เอาเอา
หมูเลย
มึงจะมายาอะไรยังอยู่เนาะ
ง่ายไรหากินคำนึงไรเธออย่านะโพด
เออ
ลุกเนาะ
โพดพวกม่วงมักแต่
คือว่าออกล่ะ อย่าว่าอิ่มนะชนะ
เป็นมาแกงมักเมี่ยงงอ
ยังยัง
อืมพักเนาะ
อืม
ขอท้าเลย
มาป่ามาดง
เฮ้ยนี่ครับแจ่ว
อืมชมหัวมือ
แกงป่าก็ชุดยอดแล้วว้าว
อืมโอ้เจ้าก็ได้
ตอนนี้ง่ายแล้วนะ
ขอท้าเลย
อืม
ข้าวหลายพูด จนไม่ได้เชิญ จิ๊บ
ได้หน่อไม้ส้มเนาะแกงเยอะครับนะ
อืม เอาเด้อเอาเด้อ กลางคืนนี่มีเบอร์แล้วหอมมีตังค์
คืออยาก ที่เราก็ใช้ก็ ใช้นะปิ้งนี่นะแซ่บที่สุด แต่นี่วิ่งที่ปิ้ง
เห็นตัวจับอยู่
อืม กินมา
โอ้โหใหญ่เนาะคักเนาะ
ขม มันได้แกงที่มาชอบ
เชื่อมขามขามท่านเป้ยครับผมละ
เจอแก
มีชม
หาเขา
ป้องมันนำฟดเจอ
หาเขามือ
อืม
บ่งค่ะก้อนนี้หกคนหกหกก้าน อันนี้คือน้อยเอาออกบ่นี้
ฮะ เอาจ้องเฮามีเอาบ่
มีเรื่องไหม
โอ้โหง่ายเลยเนาะ ยุชโรด
มันแซ่บ ของแซ่บต้องใช้เดี๋ยวใหญ่ๆเสื้อต้อนได้บ่นี่
เชื่อโคมจ้ะ
นี่นี่นี่ นี่
ฟิชซุป
อืมฟิตซุป
เพราะอะไรฉันไม่เข้าใจฉันเฮ็ดเลย
ฟิตคือป่า
เนาะ
เลย
อืม
ผักเนาะ
ฟิชซุป
ผักชี
แบบนี้
เรื่องจริง
เห็น
คันคันผู้มักนะว่าหอม
เพิ่นหา เพิ่นเอาคืนเนี่ย
ไปกินปลาบุ้งง่ายท่านอยู่แล้วมันพอดีลกเปลืองเด่น
ป่าไม่เลยรู้โหลานจำนี้นะ โบงเยอะก็ได้ดิ โอ้
อืม
แซ่บ
อารมณ์มันก็มา
อืม หลังจากที่เขายากก็หาบนอยู่เพื่อบนนอนมันทุกคนเลย นอนหันบ่ เธอผู้หญิงเขานอนรถ เขาสาวสิทาสาวซอนสาวเพ่น เขานอนอู่ทุกคนเลยนี่พวัดดองสงสัยนอนดอนดอนนี้แหละพวัดดองกะ ตัวนี้ไปเชื่อพุ้นพวัดดอง นอนไกลๆเดียวนี่ อ่ะโอเคทุกคนเลยตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วนะอืมมาเมื่อนี้ก็ถือว่าค่ำแล้วนะเราออกมาแตะบานนะประมาณบ่ายโมงกว่าๆนี่แหละทุกคนเลยมาแล้วก็มาพี่ก็พอดีตะเวนแดง มาแล้วก็ไปหาเสื้อมอง เสื้อมองกับการปลาเลาะมาตอนไปการปลานี้ มีได้เอากองไปนำทุกคนเลยถือว่ามาฮอตบอลเฮาจะทายทุกคนเบิ่ง มื้อนี้แกงปลาขอใหญ่ใส่ผักซี่แล้วก็ผักโบโพหอม ถือว่าโอ้คักได้ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้าพอเดี๋ยวใหม่ขอบใจที่ติดตามและรับชม คลิปหน้ามื้อเช้าทุกคนเลยไปลุ้นกันใหม่